ชาวบ้านฮือฮาหลังขุดค้นพบไหปริศนาฝังอยู่ใต้ดิน ก่อนทุบดูด้านใน บอกได้คำเดียวว่า เป็นบุญตาที่ได้เห็น ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นจริงๆ เมื่อผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่าน Facebook ส่วนตัว โดยได้โพสต์ภาพเล่าเหตุการณ์ของชาวบ้านอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษได้ขุดค้นพบไหปริศนาใหญ่ฝังอยู่ใต้ดิน ก่อนเปิดดูด้านในพบว่ามีโบราณวัตถุจำนวนมากถูกเก็บไว้ในนั้น โดยไหที่ชาวบ้านคนดังกล่าวขุดค้นพบมีถึง2ไหด้วยกัน ซึ่งสิ่งของที่อยู่ด้านในเป็นโบราณวัตถุจำนวนมาก ได้แก่ ถ้วยชาม ตลับ พระเครื่อง รวมไปถึงเงินพดด้วง และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ของบรรพบุรุษของเราเคยใช้กันมาในสมัยอดีตกาล ซึ่งหลังจากที่ผู้ใช้ Facebook โพสต์ได้โพสต์ภาพเรื่องราวลงในกลุ่มศรีสะเกษก็ได้กลายเป็นที่สนใจของโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก โดยหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงความโชคดีของชาวบ้านคนดังกล่าว ที่ได้ขุดพบไหโบราณขนาดใหญ่ที่ฝังอยู่ในที่ดินของตนเองในครั้งนี้